ซึ่งคณะกรรมการดำเนินการชุดปัจจุบันนี้ได้รับการแต่งตั้งจากที่ประชุมใหญ่เรียบร้อยแล้วเรามีความรู้สึกว่าสิ่งที่เขามาร้องเรียนนั้นไม่เป็นธรรมสำหรับเราเนื่องจากว่าเขามีการตั้งข้อกล่าวหาว่าคณะกรรมการชุดปัจจุบันนี้ได้มีการทุจริตเงินของสหกรณ์ไปจำนวนหนึ่งซึ่งตรงนี้บอกตรงๆว่ามันไม่เป็นความจริงตามที่เขากล่าวหาแม้แต่ประการใด แต่อย่างใดเลย เลยทำให้สหกรณ์ได้รับความเสียหายสมาชิกได้รับความเสียหายภาพลักษณ์ของสหกรณ์ก็จะได้รับความเสียหายไปด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เพื่อต้องการมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับสหกรณ์ให้กับสมาชิกของสหกรณ์เครดิตยูเนียนว่าสิ่งที่เขาได้มีการร้องเรียนนั้นไม่เป็นความจริงแต่ประการใดครับ
ปัญหาในองค์กรที่จริงๆแล้วมันคือเรื่องอะไรที่เขาไปแจ้งความกันมาเนี่ย
เขาแจ้ง
ระหว่างชุดเก่ากับชุดเก่าชุดใหม่เนี่ย
อ่า เขาไปแจ้งความกล่าวหาว่าคณะกรรมการชุดปัจจุบันได้มีการยักยอกเงินหรือว่าทุจริตเงินของสหกรณ์ไปจำนวนหนึ่ง ซึ่งไม่เป็นความจริงตามที่เขากล่าวหาสืบเนื่องจาก
ทางนั้น ทางนั้นเขาบอกว่ามีพบว่ามันมีการยักยอกมีหลักลงหลักฐานที่เขาไปแจ้งกับกองปราบอะครับพี่
ไม่มีหลักฐานใดๆทั้งสิ้นเลยนะไม่มีหลักฐานเนื่องจากว่า ระบบสหกรณ์นั้น เราได้มีการรับรองจากกรมตรวจบัญชีสหกรณ์รับรองงบดุลงบการเงินของสหกรณ์และเราก็มีหลักฐานการ ทางการเงินเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นใบส่งใบเสร็จไม่ว่าจะเป็นหลักฐานทางการเงิน และก็สุดท้ายก็คือเมื่อรับรองจากกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เรียบร้อยแล้วเราก็เอา งบการเงินนั้นผ่านที่ประชุมใหญ่ของสหกรณ์ซึ่งที่ประชุมใหญ่ก็คือสมาชิกของเรารับรองเสร็จเรียบร้อยเราก็เปิดเผยมีหนัง มีหนังสือรับรองจาก ดี เอส ไอ เรียบร้อยนะฮะเนื่องจากว่าเราทำหนังสือขอให้ ดี เอส ไอ เข้าไปตรวจสอบ ว่าข้อกล่าวหาที่บอกว่าสหกรณ์ได้มีการทุจริตนั้นจริงตามข้อกล่าวหาหรือไม่เพราะฉะนั้นกรมสอบสวนคดีพิเศษได้มีส่งเจ้าหน้าที่ไป มีการสอบสวนและก็ผลออกมาบอกว่าไม่มีการทุจริตใดๆทั้งสิ้นเรามีเอกสารชัดเจนจาก ดี เอส ไอ ตอบมาที่สหกรณ์เรียบร้อยแล้วครับ
วันนั้นเขาไปแจ้งที่กองปราบเขาก็บอกว่าถูกข่มขู่แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยตรงนี้มันจะเป็นปัญหา
ไม่ไม่ไม่มีความจริงใดไม่ไม่มีหลักฐานไม่มีใดๆทั้งสิ้นที่เขากล่าวหาว่ามีชายชุดดำข่มขู่ เราไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับมีการประชุมแบบเปิดเผยมีการบริหารงานกันแบบเปิดเผยส่วนที่เขาได้มีการจัดตั้งเขาต่างหากได้มีการ จ้างรปภเข้าไปคุ้มครองตัวเขาซึ่งเขา บอกว่าตระหนกตกใจไปเองไม่มีใดๆไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นใดๆทั้งสิ้น นะครับหวาดระแวงไปเองครับ
เมื่อเมื่อ ดี เอสไอ เมื่อ ดี เอส ไอ ตรวจสอบแล้วพบว่าไม่มีการทุจริตทางนี้ทางนู้นเขาไปแจ้งความทางกฎหมายที่จะมีการดำเนินการอะไร
เราจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับชาติหนึ่งเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมสองเพื่อต้องการที่จะให้กลุ่มบุคคลเหล่านั้นหยุดกระทำการเสียเพราะไม่อย่างนั้นเราก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปก็เรียนตรงๆว่าสิ่งอะไรที่เขาดำเนินการแล้วหมิ่นเหม่ต่อกฎหมายเราก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ถามก่อนครับพี่
ไปที่ เพื่อเรียกร้องความ ให้กับในข้อกล่าวหาที่สหกรณ์ดำเนินการ โดยเขาได้ไปแจ้งที่กองปราบ เราก็มาที่นี่เพื่อให้ความตรวจสอบว่าสิ่งที่เขาแจ้งมามีความจริง และเอาความจริงมาเพื่อ
สมาชิกเราสนับสนุน ดรสุภชัย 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 ดรสุภชัย
การถอนจากการเป็นสมาชิกเสียไม่ ควร ไปแล้ว เออไปบอกต่อต่อกันไปปันผลเราก็ได้แล้วแล้วก็สำนักงานสหกรณ์ก็เปิดทำการตามปกติมีปัญหาอะไรไปติดต่อที่สหกรณ์อย่าไปเชื่ออย่าไปฟังเขาอย่าไปเชื่อเขา
มีสองคนค่ะ เป็นผู้จัดการและเป็นเป็นเป็นประธานประธานโอเคนี้เขาทำอะไร
เพราะทางกองปราบเนี่ยมารับเรื่องทางนั้นแล้วก็ผบตรที่ทางนี้ นะครับสมาชิกเขาเนี่ยก็เขาปิดออฟฟิศหนีเขา
มีหนังสือจาก ดี เอส ไอ ไหม
ถอนเอ่อไปเอาเงินนะครับเงินปันผลก็ไม่ได้เงิน
เราไม่ได้เอาไป
ดอกมันดีผิดปกติก็เลยไม่อยากฝากแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
การทุจริตใดๆทั้งสิ้น